สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูวันทนาพาหนูเก่งอีกแล้วนะคะ กับการอ่านบทอ่านเสริมของหนังสือภาษาพาทีค่ะ อันนี้จะเป็นบทที่ สิบสาม เรื่องของดีในตำบลนะคะ ซึ่งอ่านเสริมวันนี้ หัวข้อเรื่องของอ่านเสริมก็คือ เมืองไทยใหญ่อุดมค่ะ เราจะอ่านเป็นบทร้อยกรองกันนะคะ เมืองไทยใหญ่อุดม ดินดีสมเป็นนาสวน เพื่อนรักเราชักชวน ร่วมช่วยกัน มุ่งมั่นทำ อันนี้อ่านว่ามุ่งมั่นนะคะ วิชาต้องหาไว้ เป็นหลักได้ใช้ช่วยนำ ให้รู้ลู่ทางจำ ค้นคว้าไปให้มากมาย ช่วยกันอย่างขันแข็ง ด้วยลำแข้งและแรงกาย ทำไปไม่เสียดาย แม้อาบเหงื่อเมื่อทำงาน ดังนี้มั่งมีแท้ ร่มเย็นแน่ หาไหนปาน โลกเขาคงเล่าขาน ถิ่นไทยนี้ดีงามเอ่ย อันนี้เป็นคนที่แต่งก็คือหลวงดรุณกิจวิทูลนะคะ อ่า ซึ่งเป็นของกระทรวงศึกษาธิการนั่นเอง วันนี้ครูวันก็ขอจบบทอ่านเสริมเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ